สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ๊อบบี้พากินพาเลาะมื้อนี้ สิพามาหาของป่าครับของป่านะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในป่า พุ่นนะอยู่ตรงหน้า หา แนวอยู่แนวกินตามภาษาบ้านเฮานะครับ ว่าสิมาหาเมืองต่อ มันว่าต่อหลายรอนี่ มันสิเป็นจังไดนะครับ เริ่มต้นเขาพรรษามานี่ก็ได้กินมาแล้วสามหั่งสี่หั่ง ไอ้เพิ่นหามานะครับมื้อนี้ก็เลยสิมาเมือง เลาะปลานี่ว่ามันสิมีหลายหั่งบ่ แต่มันมีของดีครับพี่น้องมีของดี ไอ้เพิ่นหามาไว้ตั้งแต่หน่อยๆหั่งซ้ำกำปั้นนี่ครับตั้งแต่หั่งสั่งซ้ำกำปั้นเริ่มฤดูกาลนะครับ มันสิหลายซ้ำใดเดี๋ยวสิพาไปเมืองครับ โอ้รอนี่บ่มี เดี๋ยวมาเบิ่งฟังพี่ครับมาเบิ่งฟังพี่ โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง พี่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  พี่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  โอ้ สองหั่งพี่น้องสองหั่งสองหั่ง โอ้ย โธ่ นี่ละครับอันที่เขาตามหา
Oh my god.
อันที่เขาตามหาครับอันที่เขาตามหาโอ้โอ้โอ้มันออกมาฟองนี่ หั่งบักใหญ่ครับพี่น้องหั่งบักใหญ่ อันนี้เขาเอิ้น ตัวหยัง ตัวหัวเสือตัวหัวเสือตัวหั่งตัวหั่ง ถ้ามันอยู่น้ำหลุมนี่มันสิเอิ้นตัวหลุม โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะหั่งนึงพูดอ่ะเห็นบ่ครับพูดอ่ะ ซูมมึงดูซูมมึงดูพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ มันครับมื้อนี้มัน หนึ่งหั่งสองหั่ง นี่ครับอีกผลงานหั่งหนึ่ง ตุ่มใส่นี่ซะล่ะ โอ้อันนี้ประมาณจะขาดครับ
สิบ่สามบ่
ผ่านผ่านบอล
สิบ่ห้าอยู่วะ
ประมาณ5 ถานมั้งครับ อันนี้ดิ
ส่ำกันสูสีกัน
โอ้มีแต่หั่งยังไงครับพี่น้อง อันนี้คือผลงานของทีมงานมหาเทพนะครับบลอแต่หากินมัน ตั้งแต่ต้นฤดูกาลหั่งซ้ำกำปั้น หรือหั่งซ้ำนี่นะครับ ประมาณนี้ละ ก็เอามาเด็ดงาไม้มาเอามาไว้ เพื่อให้ ต่อได้ออกหากินตามธรรมชาตินะครับ มันจะมี ทงไฮทงหน้าอย่างกว้างขวางมันก็จะหากินได้หลายได้ง่าย วันนี้มันก็จะใหญ่เร็วนะครับเอ็ดหั่งเร็วมีลูกออกลูกแพร่ลูกถ้าฮอดถ้ามันหั่งใหญ่แล้วกะว่ามันหลายๆเฮาก็จังสิ มาขอแม่เพิ่นขอกินลูก นะครับ อันนี้ ต่อหัวเสือนะครับ นี่ครับหั่งหนึ่งสองหั่งสองหั่ง อันนี้ก็ กำลังสร้าง ตอนนี้ก็ประมาณซ้ำหัวคนนี่แหละครับใหญ่กว่าหัวคนแล้ว ครับหั่งหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่น อันนั้นครับแพ้แล้วครับได้ประมาณ2 ฐาน3 ฐานแล้วครับ เป็นยังไงพี่น้องที่ ของแท้ และแน่นอน อันนี้เขาจะเอาช่วงไหนครับ
กลางเดือน
กลางเดือนนี้ ได้นะครับกลางเดือนนี้ก็เขาก็เก็บได้แล้ว เมนูก็สิมีแกงให้น้องไม่สมนะครับ นะครับพี่น้อง ผลงานของทีมงานมหาเทพบ่รอแต่หากินมัน เดี๋ยวถ้ามือใดมือเอานะครับมือที่เขาเก็บผลผลิต เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับมื้อนี้โอ้ฮ้อนแดดแล้วครับคนแม่นดำดำเบิด ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ